สวัสดีครับผมประธานฮ่างนะครับ แล้วก็บริษัทคันคายเรคคอร์ดนะครับ ขอเป็นกำลังแรงใจนะครับ ให้กับพี่น้องชาวบ้าน น้ำโมงนะครับ อำเภอท่าบ่อจังหวัดหนองคายนะครับ ที่ได้รับผลกระทบจาก น้ำท่วมเนาะพี่น้อง วันนี้วันที่ ยี่สิบนะครับกันยายนวันที่ยี่สิบสองพวกเราจะมาอีกนะครับวันที่ยี่สิบสองก็จะมาพร้อมกับทีมงานของ หมู่ไว้นะครับแล้วก็ครูไพบูลย์ นำถุงยางชีพนะครับมาช่วยพี่น้อง ที่หมู่บ้าน น้ำโมงหมู่หนึ่งนะครับ ตำบลน้ำโมง หนองคายพี่น้องเอ้ย
อำเภอท่าบ่อ
บ้านผมนะครับอำเภอบ้านแพงนครพนมก็เฝ้าระวังอยู่นะครับแต่ว่าเราช่วยในจุดที่ที่เขาต้องการความช่วยเหลือก่อนนะครับ
จะทำอะไรอ่ะ ถอยลงไปมือ
สิ่งสำคัญอีกอย่างหนึ่งนะพี่น้องทิชชู่พี่น้องเพราะว่า เกี่ยวกับห้องน้ำห้องส้วมเนาะ
กูปู
น้ำน้ำน้ำมันจะท่วมแล้วมันก็ใช้ไม่ได้นะครับ
โทรศัพท์
พวกแพมเพิร์สนะผู้ป่วยติดเตียงนะครับอันนี้ก็สำคัญนะครับพวก ยาเชื้อรานะครับน้ำขังนานๆนี่ก็จะทำเป็นเชื้อราพี่น้อง
โอ้รัก
ไป ไปคุณเหรอ อารมณ์อารมณ์ดี รู้ไปยังไหนมันก็ท่วมแล้วเนาะอารมณ์ดีไว้ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
อารมณ์ดีขนาดเลย สวัสดีครับ
ครับครับสวัสดีครับ
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้
ครับ คือเดียงนะเพี้ย ใส่ว่าสิบ่ทิมกั
สวัสดีครับผม
น ใส่ว่าสิมีกัน เคยฟังนั้นมันร้องเพลงก่อนเพลงวะ
เอาเพลง เพลงของเราเนาะก็ก็ฝากนะอาโต้ฝากหน่อย
ครับขอฝากบทเพลงด้วยนะครับเพิ่งลงเมื่อเช้าเก้าโมงนะครับมันเป็นฝันแมนบอนะครับผม
ครับ
ครับ
เข้าไปฟังเพลงน้องออโต้ด้วยนะครับมันเป็นฝันแม่นเบาะนะครับปล่อยเมื่อเช้านี้ครับเก้าโมงนะครับตอนนี้ยอดวิวหนึ่งหมื่นวิวแล้วนะครับ พี่น้องผมเข้าคน
อันนี้เข้าไหม
ข้าวปีนี้ก็คงไม่ได้กินข้าวแล้วผมมา
เข้ากันสิได้เกี่ยวไหม
เข้าเลยนี่มีมีง่วงนะมีห่วงนะ เข้ากำลังออกห่วงพี่น้องเลย
ตามข้าสิบ่เห็นไอ้ต้องลองไปเบิ่งไกล
บ้านอ๋อบ้านค่อยครับผมท่าบ่อหนองคายครับ บ้านน้ำโมง
อันนี้เป็นที่ชัดครับไทยนี่
ก็ช่วยเสร็จแล้วนะครับกำลังจะกลับ พี่น้อง ประธานจะอยู่หนองคายอีกสองวันนะครับวันที่ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองก็อยู่นะครับ ยี่สิบเอ็ดก็เอ่อ อยู่ตลาดบ้านไม้นะครับยี่สิบสองก็ ครูไพบูลย์ยังไม่ให้เอ่อยังไม่ให้พิกัดนะครับว่าจะต้องไปช่วย หมู่บ้านไหน มากับทีมหมู่ไว้ครับวันที่ยี่สิบสอง แต่วันนี้ทีมประธานฮ่างเองครับ
ประธานฮ่างด้วยครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สุดยอดครับผมปาดนี่ พอน้ำเริ่มลดพี่น้องมันจะมีกลิ่นนะนะมันจะมีกลิ่นเหม็นกลิ่นอับนะครับ โอ้ยนี่เข้ากำลังออกห่วงนี่นี่นี่พี่น้อง เข้ากำลังออกห่วงเลยไหมใกล้จะได้เกี่ยวนะ
ข้าวกำลังออกรวงนะครับผมกำลังจะได้เกี่ยวนะครับผมแต่น้ำมาก่อนนะครับผมเสื้อก่อน
เมื่อเมื่อสองวันก่อนตัดไฟนะครับแต่วันนี้เขา น้ำลดแล้วก็เริ่ม
มดกินป่า
เปิดไฟไม่ใช้แล้วนะครับ
เอาแบบเอาแบบฉลาดนะ
มันมาได้ไอ้ท่าน
พี่ทำไมไม่เอาแบบ
ท่าหนองคายแม่นครับผม
ไฟ เกือบหมดปลั๊กไฟเกือบหมดปลั๊กไฟเลยอย่าใกล้นะจ๊ะ
คุณทีมงานผม ทีมงานประธานฮ่างนะครับแจกข้าวกล่องไปแล้วนะครับแจก ข้าวกล่องแล้วก็พวกเครื่องของเครื่องใช้นะครับสิ่งของจำเป็น
พวกยา
ยารักษาโรคนะครับ
ซอยอนามัยเก่านะครับผมเนี่ย
ส่งผมอะไรครับ
แต่ว่าว่าท่วมทีนี้เป็นเดือนสองเดือนเลยได้พวกมีม่วงระบายเนี่ย
ส่งเมีย แล้วมันจะลดง่ายบ่คิดว่า
แล้วฝนมาซ้ำอีกไปเนี่ยฮะ
สู้ๆขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับที่มอบให้กับพี่น้อง จังหวัดหนองคาย สวัสดีครับมาอำเภอพลพิสัยพลพิสัยไม่แน่ใจน่าจะเป็นวันที่ยี่สิบสองนะครับ เบิ่งเบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวผมปรึกษากับทีมครูไพบูลย์ก่อน ชาวบ้านบอกว่ามันเป็นแอ่งกระทะน้ำจะลด มันสิลดยากเนี่ยจะหน่อยเนาะแล้วพ่อเนาะ ท่าบ่อหนองคายครับ
มือละขีดมือละข้อ
ตำบลน้ำมง ครับสวัสดีครับ ครับ ครับขอบคุณครับได้แล้วใช่ไหมถุงยางชีพนะ ได้ยัง เอาออกมาลูก ออกมาเลย เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ ได้แล้วออกมาแล้วให้อีกเอ๊ะ บอกบอกเอาไหมจะถุงนะ ขอถุงหนึ่ง เป็นกำลังใจให้ด้วยครับไอ้ครับผมซอยกันพี่น้องนี่แหละคนไทย นะครับหลายคนคอมเมนต์นะประธาน ไม่ไปช่วยน้ำท่วมเลย ซอยอยู่ครับแล้วคิวงานมันหลายเนาะสากกระว่างมื้อนี้แหละเพิ่งว่างวันนี้นะครับ อู้มาฮอนมื้อนี้คือเย็นวะ ตรงทุ่งนามันจะอุ่นๆมาถึงตรงนี้น้ำจะเย็นๆ ไปละ มอน้อยๆมันออกมาทางไหนปะ ฮะ เดี๋ยวเดียว ออกมายัง เล่นมาทางไหน อืม เอฟ ซี สาแก้วครับผม
รอให้โตน้องเจ้า
รอจะบอกตัวจริง
ตัวจริงรอกว่าครับแต่ในนั้นคือเจ้าผู้เฒ่าแท้
โอ้กระเท่าแล้วนี่ไง
ข่อยมักเจ้าหยอกกับไปปอบดำนะโอ้ข่อยมักอะไรเขาว่าอะไรไก่เขารถไถเขาถิ่มผมอะไรข่อยขับรถไถดิ
มาปอบปอบดำก็มาครับใกล้จะถึงแล้ว บ่
ครับ
ขับรถไถอยู่กับที่มดพวงมาลัยวะเจ้า
โอ้ยข่อยหัวคนมูเจ้าละ
บ่ เออโหโพด
ความบ่อยู่แล้ว
ใช่ละมันน้อยๆนะ
ถิ่มผมอะไรบ่ได้
มันออกมาทางไหน มันเป็นกำแพงตรงนั้น มันมีมันมีเด็กน้อยคนหนึ่งนะมันมันตะโกนมาทางหน้าต่างนะ
ใครนะ
เด็กน้อยไม่รู้มันออกมาทางไหน
ดาราเห็นนะครับห้างผมอ่านนู้นสวิเกอร์เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับผม
บ้านนี้เขาได้ไหม
เขาได้ อันนี้เราไปรอบหนึ่งแล้ว
อ๋อเราไปแล้ว ได้หรือยังคะ
ครับ
อ๋อ
นี่
ไม่ไม่
เอาเอาไปเราเนี่ย
ไม่
เอามาอีกเลย
เดี๋ยว
เอ้ย
พระเจ้าบายบายให้เขากับบายบาย
ครับผมครับนี่ผมบอกเป็นถนนเลยไป บ่มีบ่ตกบ่เนาะ
ไม่เราบอกว่าเราบอกว่าได้หรือยังคะจะบอกอย่างนี้
อ๋อเก็บบายบาย เฮ้ยระวังลื่นนะ วันนี้เดมอนน้อยนี่มันมาแล้ว
มาแล้วแล้ว
มานี่ โอ้ไปใส่เสื้ออยู่กวทีสา เอาเรือบ่ท่าน เรียบร้อยแล้วครับตรงที่มันลึกจริงตรงที่มันผ่านมาผมผ่านมาแล้วครับอันนี้ก็เลยตรงนี้มันจะเดินได้แล้ว ครับ พี่ มาเอาไหมครับ เออยาให้ยายด้วย
เอาคนละถุงครับ
เมื่อกี้นี่เราจะไม่โบกอยู่ตรงหน้าต่าง
ครับ ใช่ครับ
ชื่อน้องอะไร
ชื่อน้องนายครับ
น้องนายอายุเท่าไหร่
สิบสองครับ
สิบสองเรียนอยู่ป หก
ปหกครับ
โรงเรียนอะไร
โรงเรียน อนุบาลดารณีท่าบ่อครับ
อ่าฝากถึง คนที่น้ำท่วมหน่อยเป็นกำลังใจให้กัน
เป็นกำลังใจให้กันครับใครที่โดนน้ำท่วมขอให้สู้ๆนะครับ
นี่
สู้เหมือนกัน
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยเนาะ
ไม่ได้ไปเลยครับ
อ๋อโอเคประธานเป็นกำลังใจให้นะ
ครับ ครับ
โอเคครับเอาให้แม่คนนั้นด้วยนะ
ชอบดูคลิปเด็กชายโหน่ง
เด็กชายโหน่งมาอยู่จะยังมาไม่ถึงอีกประมาณสิบ สิบกิโลนี่แหละ เยี่ยมครับผมไม่ได้อ่านคอมเมนต์เลยนะพี่น้อง ระมัดระวังนำ
คนดูเป็นพันเลย
ย่านย่านมื่นพี่น้องเลย ครับ <coughs> สำหรับใครที่จะเป็นกำลังใจให้ประธานฮ่างเนาะ ก็ ถ้าจะเมตตาก็เข้าไปฟังผลงานเพลงนะครับปล่อยวันนี้นะครับมันเป็นฝันแม่นบอนะครับ
อาโตอาโตลองลองเพลงให้กันนะเพราะเขาจะ
ในช่อง ในช่องประธานฮ่างนะครับ เอาเอาลองลองมัน เอฟ ซี ฟังนะ
บอบอ
เดี๋ยวจะพูดเขาจะถ่ายคลิปด้วย
บอกเอา เออเออ อ่าเดี๋ยวฟังเพลงจากน้องออโต้นะครับปล่อยเมื่อเช้านี้เก้าโมงนะครับ
อย่าไกลวะ
อ่ะ
บอกอ้ายแน่ว่าแค่ฝันไป มันเป็นฝันร้ายแค่ไหนคืนนี้ ชีวิตจริงเฮายังหักกันดี แม่นบ่ โอ้
พร้อมกัน
แค่
ฝันไปก็ให้จนใจสั่น
มันทรมาน
ปานนี้บ่อกหักเฝ้าตื่นสะแม่บ่สั่นเจ็บคักโอ้ความหัก
มันเกือบ
ขาคนใด
คันสิตายก็ให้มันตายในความฝัน สิจบเท่านั้นเจ้ายังเฮ็ดหัวใจ อายคิดไปเอง หรือว่าอายฝันไป ปลุกให้อายตื่น จากฝันได้ได้บ่
ก็เหมือนพี่น้องเลยเนาะ มันเหมือนฝันเนาะเดี๋ยวมันก็ผ่านไป
หมื่นหมื่นหมื่น
คักหมดเลย ขอคนละหนึ่งวิวก็ได้นะครับผมในแอปแดงนะครับ ช่องประธานฮ่าง Channel กลับก่อนเด้อครับเด้อ กลับก่อนครับ
ยินแล้วนะมึง อุ้ยยังขีดเลยพี่ดำ
สวัสดีครับ ประธานฮ่างและทีมงานครับผมสวัสดีครับ หอยบ่ครับ โอ้ ระวังตัวคอเลย เสียงดีครับนะ เอาใจช่วยทีมงานประธานนะครับ เมื่อเช้าฝากขนมให้ประธานฮ่างด้วยโอ้ขอบคุณครับนี่คุณเมย์ คุณเมย์เจ้าของขนมเมื่อเช้านี้นะครับ เราก็กินมาบนรถ กินมาบนรถ เมื่อเช้านี้เป็นวิทยากรอยู่อำเภอบ้านแพงนะครับ ลงจากเวทีก็มุ่งสู่ท่าบ่อหนองคายเลย งานหลายพี่น้อง เป็นกำลังใจให้พี่น้องด้วยครับผม วันนี้มาคู่กันกับทีมอบตมวกเหล็กสระบุรีนะครับมาพร้อมกัน พี่น้องมือเหี่ยนตรงนี้จะลดแล้วนะตรงนี้ลด น้ำจะลดลงแล้วตรงนี้ แต่ตรงข้างในนี่ลึกมาก ต้องนั่งเหือเข้าไปพี่น้อง ขอบคุณหลายๆครับไอ้พยายามสีเชียงใหม่ในเด้อครับผมถ้ามีโอกาสครับ กรีดไอ้ห้าง ตรงนี้แห้งแล้ว อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย จากมวกเหล็กเนาะ ครับ เป็นกำลังใจให้นะครับ คนลิ้นลิ้นอยู่ครับ คนลิ้นลิ้นอยู่ หมวกก็ไม่ได้หมาพี่น้อง นะครับเรียบร้อยนะครับตรงนี้ถึงที่แห้งแล้ว ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับเอาละพี่น้องเดี๋ยวผมเดินทางกันครับพี่ สิไปนอนอยู่หนองคายครับมือแรง อย่าลืมนะครับเข้าไปฟังเพลงให้หน่อยพี่น้องมันเป็นฝันแมนบอชื่อเพลงนะครับผม สำบายดี ได้ครับผมได้ครับ